มาอีกแล้ว
อุ๊ย
เฮ้ย ผมขอลูกได้ไหม ผมยิงเลยนะปุ๊บ
อุ๊ย
โอ้จาน
โอ้ย
ไปวางไว้ เฮ้ย เฮ้ยแผนไหนเนี่ยปุ๊บ โอ้
อุ๊ยโดน
เอาดิ เออ ผมได้ประตูแล้วครับผ
โน่
ม ไอ้ยะ
เดี๋ยวบอยครับ เห็นช่องนี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม FIFA Point ราคาถูกบน PC ผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTop Up มาแนะนำถูกกว่าเติมเอง 15-25% เลยนะ ล่าสุดปรับราคาใหม่นะครับ 12,000 FIFA Point แค่ 1,800 บาท และพิเศษสุดๆ ถ้าเพื่อนๆแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องของเรา I'm Hollow ฉันกลวง รับส่วนลดสุดพิเศษไปอีก 5%จุกๆ ทุกการเติม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อซื้อ FIFA Point ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้เนี่ยช่องของเราเนี่ยนะครับ I'm Hollow ฉันกลวงเนี่ยนะก็ได้มีโอกาสไป X กับช่อง GG enjoy ด้วยนะครับผมเนี่ยได้มีโอกาสไปแข่งกับพี่ก๊อฟมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยนะครับก็ลองกดไปดูได้เลยนะครับที่ช่อง GG enjoy นะส่วนใน part นี้เนี่ยนะครับพี่ก๊อฟเนี่ยเขาขอล้างตาดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูทีมของผมก่อนนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยผมใช้นักเตะคนไหนอะไรยังไงบ้างนะครับและเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำ custom tactic ที่ผมใช้ในปัจจุบันในตอนนี้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมปรับแผนอะไรยังไงไปแล้วบ้างยังไงเนี่ยลองไปดูกันนะครับโอเคครับทีมผมตอนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับยังมีเอ็มบัปเป้มีอะไรอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเราได้นักเตะเพิ่มมานะเราได้การินชากับเควินเดอบรอยมานะครับผมเนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนแบ็กนิดนึงก็เลยไปซื้อกันเซโล headliner มานะครับแล้วก็เอาโจนาธานคลาสเนี่ยไปยืนฝั่งซ้ายแทนแต่ว่าตอนเล่นจริงๆเนี่ยตอนนี้ผมก็ยังใช้แผนเดิมอยู่นะครับเอาจริงๆเหมือนที่ผมเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้เลยนะหรือถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็ลองกดที่มุมขวาบนได้เลยนะครับคือแผนตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็น 4-2-2-2 เหมือนเดิมนี่แหละครับแต่ว่าผมปรับเพิ่มนิดนึงนะจากในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมปรับ depth เนี่ยขึ้นมาเป็น 72 เลยนะครับแล้วก็ส่วนของ build up play เนี่ยก็ยังเป็น balance นะครับ chance creation เนี่ยผมเปลี่ยนไปอีกทีนึงนะผมเปลี่ยนไปเป็น direct passing แทนนะฮะแล้วก็ส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็จะมีปรับตรงนี้อีกนิดนึงนะครับก็คือ back เนี่ยผมเลือกให้มันเป็น stay back เอาไว้เลยนะเพราะช่วงหลังๆเนี่ยผมว่านะตัวเกมช่วงหลังๆอะ back อะเวลาเติมทีอะครับมันจะชอบลอยสูงเกินไปตอนนี้ผมก็เลยลองปรับเป็น stay back ใช้ดูนะฮะแล้วก็ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมก็เป็น false nine เป็น get into the box for cross อะไรเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคครับก็ตอนนี้ทีมตอนนี้ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมรีวิวนักเตะให้คร่าวๆนะครับสำหรับนักเตะใหม่ที่ลองใช้ตอนนี้นะคนแรกเลยนะครับการินชาผมไปทำ mid icon pack มาคือตอนนั้นผมจะทำ loop pack Team of the Year นี่แหละครับแล้วบังเอิญว่ามันมีตัว rate สูงๆซ้ำเยอะผมก็เลยไปทำ mid icon เล่นนะครับสุดท้ายได้การินชามาทีแรกผมไม่รู้ด้วยว่ามันเก่งพอลองเอามาใช้ดูจริงๆผมว่ามันเก่งเลยนะอารมณ์คล้ายๆเอาเมสซี่มารวมกับเนย์ม่าครับอารมณ์ก็คือเวลาที่เราเลี้ยงบอลแล้วใช้อนาล็อกซ้ายเลี้ยงนะครับอารมณ์มันจะคล้ายๆเวลาเราใช้เมสซี่เลี้ยงบอลครับมันจะค่อนข้างเร็วนะพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเร็วเลยแล้วก็ skill move 5ดาวนะครับอารมณ์คล้ายๆเนย์ม่าเลยออก skill ไวแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยที่ผมอยากรีวิวเลยนะเควินเดอร์บอยครับดีเลยผมไม่เคยใช้กองกลางเกรดนี้มาก่อนเลยนะครับ loop pack จนได้ ลูปไปลูปมาเรื่อยๆครับอยู่ดีๆมาเฉยผมกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะตอนนั้นอะถ้าจะให้รีวิวเดอบรอยตัวเนี้ยนะครับคือเกมรับดีนะครับ AI เกมรับแน่นนะฮะแล้วก็ AI การจ่ายบอลเนี่ยเวลาจ่ายบอลผมว่าเดอบรอยมันจะชอบจ่ายแบบจ่ายไปเข้าในช่องสวยๆตลอดเลยอะผมว่าโหดมากครับเดอบรอยแต่ถ้าถามว่าคุ้มกับค่าตัว1.9 ล้านไหมนะฮะผมว่าคุ้มนะแต่ว่าราคามันค่อนข้างแรงอะนะครับยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลองตัดสินใจดูอีกทีนึงนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันเป็นกองกลางที่เก่งมากเลยตั้งแต่ที่ผมใช้มาเนี่ยผมว่าน่าจะเก่งที่สุดละตั้งแต่ที่ผมใช้มาในภาคเนี้ยนะครับแล้วก็แบ็คขวาเนี่ยผมไม่มีเงินซื้อกันเซโล Team of the Year นะครับก็เลยไปซื้อกันเซโล Headliner มาใช้ดีนะครับแต่ว่าตอนเล่นจริงๆเนี่ยผมเอาไปยืนเป็นแบ็คซ้ายนะแล้วก็เอาคลาสเนี่ยมายืนเป็นแบ็คขวาแทนก็ทีมในตอนนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับประตู DKR นี่เอาจริงๆถ้าสมมุติว่าใครเคยใช้ยอริสแล้วชอบอะครับ DKR อารมณ์เดียวกันเลยครับแต่ผมว่าแอบดีกว่าด้วยนะยังไงเนี่ยผมว่าพี่ก๊อฟอะเขาน่าจะพร้อมแล้วนะครับที่เขาจะมาล้างแค้นเรานะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีนึงนะครับ
ครับผมจากเกมที่แล้วนะที่ผมในช่องของผมเองอะคือผมโดนคุณตุลนะสอนบอลไป2-0นะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นการเล่นที่ โอ้โหคุณตุลโคตรแน่นโคตรแน่นนะมาแก้มือในคลิปนี้นะก็คือเดี๋ยว เอาจริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะก็ขอเล่นแบบเดิมแล้วกันแต่รูปแบบการเล่นของผมเนี่ย อาจจะเปลี่ยนสักเล็กน้อยในเมื่อที่ ผมอ่ะโยกฝั่งไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งเขาแน่นมากผมอ่ะจะพยายามบี้ไปทางฝั่งเดียวเลยคือถ้าเกิดขึ้นซ้ายก็ขึ้นฝั่งซ้ายไปเลยขึ้นทางขวาก็คือขึ้นทางขวาไปเลย จะใช้ความแน่นอนในการจ่ายบอลมากยิ่งขึ้นเอาง่ายๆเลยคือพอกองหลังได้บอลหรือว่าตัดบอลได้ผมจะพยายามส่งให้ไลท์หรือว่าเดอะบอยเป็นคน ขึ้นบอลนะครับผมแล้วก็มีจังหวะจบต้องให้คมกว่านี้นะ ซึ่งแผนที่เราจะเล่นนะก็คือเป็น 3-5-2 เหมือนเดิมนะครับผมประมาณนั้นนะซึ่งแบบ เราต้องเอาคืนให้ได้เราต้องเอาคืนให้ได้นะครับผมยังไงฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ GG enjoy ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับ
โอเคครับรอบนี้เดี๋ยวผมใส่ชุดสีม่วงเหมือนเดิมนะครับพี่ก๊อฟ
ได้ครับผมโอเคเดี๋ยวผมแบบเฮ้ยจริงๆรอบที่แล้วอ่ะผมไม่ถนัดเสื้อสีขาวไงแต่ไม่เป็นไรผมรู้แล้วที่ผมแพ้เพราะเสื้อสีขาวนั่นเอง
อ๋อ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวผมไปใส่ชุดนอนได้นะ
<laughs> ลองกัน ผมไม่หาผมไม่หรอกผมหาข้อแก้ตัวไปงั้นแหละครับ
<laughs>
<laughs> มาผมพร้อมขอเอาคืนครับผม
ได้ครับผม ได้ครับ
เฮ้ย คือตื่นเต้นสุดๆรอบที่แล้วก็โดนไปแล้วนะครับผมรอบนี้ต้องขอเอาคืนต้องขอเอาคืน
โอ้อย่าโหดร้ายกับผมนะครับพี่
<laughs> โอเคโหสนามอย่างสวยนะครับผมมาผมพร้อม
โอเคครับ <laughs> พร้อมครับ โอเคครับ
เราต้องเอา
นะครับเดลเปียโรครับเดอบรอย กันเซโลครับผม
ไป
ไหลมา กาลินชาครับ
ไอ้ชะ
กันเซโลเคนดูซี่ครับทีมพี่ก๊อฟเขาหลังแน่นมากเลยนะครับทุกคนเอาจริงๆเอ็มบัปเป้ครับ
ไอ้ ฟุบ
เดลเปียโร
เฮ้ยผมซาร่า92แล้วครับโหคุณเล่นซาร่าผมอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> กันเซโลครับไหลมาเคนดูซี่
บูโน่ เอ้ย ไปดิ
ครับวิเดอร์บอย เห็นโรนัลโดข้างบนครับ
โอเค
ซาร่ามาแล้วครับ
ลูกเก่ง
ปั้น
โอ้โหเบาไปนิดนึง
เข้ามือเดเกอาครับ มาครับคันเซโลอีกทีนึง
โอ้โหเสียดายลูกนี้เราได้โอกาสยิงเขานะแต่ไม่คมพอ เอาใหม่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 
ครับเคนดูซี่ครับไหลออกข้างมาอีกทีนึง คลาส ยังไม่เจอเพื่อนนะฮะ
เขาที่ตัวสูงๆ2 เมตร
นั่นปีเตอร์คลาสครับ
เอ้ย ไอ้เหี้ยเราหลอกให้เขาเล่นมุกเอ้ย
คารินชาครับ ย้อนกลับมาที่คลาสเคนดูซี่ครับ
ส่งแน่ไม่ถึง ส่ง
จับบอลยาวไปครับ
เอ้ยไม่ฟาวครับจานไม่ฟาวแล้วจานไปดิไป
นะฮะ เห็นแล้วครับ เห็นโชต้าพี่ก๊อฟแล้ว
โอ้โหน่ะยืนโคตรแน่น
กันเซโลครับ
งามไส้แล้วกู
เอ็มบัปเป้ครับ
มาดิมา
คืนกลับมาหลังก่อนครับเคนดูซี่เห็นเนม่าครับ
โอ้โหโคตรเร็ว
จับบอลจังหวะนี้นะฮะ
เฮ้ยไป วิ่ง วิ่ง
ครับเคนดูซี่ดักไว้ได้
โอ้โห
เนม่า เอ็มบัปเป้
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
เดอะบอยครับ เห็นช่องนี้
โอ้โห
สวยครับเดอะบอย
โดน <laughs> ตามน้ำอีกแล้วกองหลังเขาไม่ทันเลยตัวเดิมเลยเนมาโอ้ยตัวนี้นี่ตัวแสบสำหรับผมเลยเนี่ย
โอ้ มัน
โอ้โห
พยายามวิ่งหาช่องตรงกลางอะครับแล้วรอให้เดอะบอยแทงมาอย่างเดียวเลย
โอ้โหสวยมากลูกนี้
โอ้
คือกองหลังระดับโลกของผม2ตัวนี่เอาไม่อยู่เลยนะ
ย
โอ้โห กองเชียร์เบาๆหน่อยก็ได้
นี่ครับ
ไอ้เนมานี่ตัวทีมตัวแสบจริงๆ
ใช่ครับ <laughs> ผมชอบมันมากเลยทีแรกผมใช้เนมาแล้วผมรู้สึกไม่เข้ามือนะพอแบบใช้ไปใช้มามันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
เอ ย
เฮ้ครับเดี๋ยวเปียโล
มา
กาลินชา
โอ้โห นี่คาซิยะตัวแบบผมเลยนะผมบอก <laughs> ฟึบ
โอเดน
ฟึบไปเร็วๆเราเข้ากลางเราต้องเข้ากลางเข้ากลางไม่ปัน
อันเซโลซาร่าครับ โอเคครับดักไว้ได้ครับกันเซโล
โอ้ ย เฮ้ยเราทำไมเราไม่ล็อกไปอีกทีนึงวะ
นี่ครับเดลเปียโล
โดนโต้กลับโคตรน่ากลัว
มาแล้วครับสวนมาจังหวะนี้
มาผมก็มาแล้วเหมือนกันผมก็มาแล้วเอ้ย เอ้ย
ฟันได้
ฟึบฟึบ ฟึบ อย่าให้พลิกอย่าให้พลิกอย่าให้พลิก
จังหวะเดียวครับ
เฮ้ยนี่คือกองหลังคุณจะไม่ขึ้นเลยยังไงเนี่ย ไปแล้ว
โชต้าครับ
กระชากกระชากกระชากโอ้โห
คิมพิมเบ้ เดลเปียโลครับ
โอ้โห
เนม่า เห็นช่องนี้ครับ
ไม่ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเอา
ใจเย็น เอามั่วตามเขามั่วตามเขาเขาส่งแน่เขาส่งกลางแน่ บี้ก่อนบี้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 เอ้ย เอ้ยเขาส่งกลางเขาส่งกลางไอ้โอ้ย
เดอะบอย คาซิยะ
โอ้โห
นี่ครับ เนม่า เปิดมา
บัง
วาราน
โกโกเฮ้ย
จุดโทษป่ะครับเนี่ย
จานโหลูกนี้ชาร์จโกเลยเนี่ย โหจาน
โอ้ย
เฮ้ยเราไปบังไว้เฮ้ยเฮ้ยแผนไหนเนี่ยฟึบโอ้โห โคตรเหนียว
สูตรมั่วนะครับสูตรนี้ <laughs> จริง
เอ้า
เดี๋ยวพีโร่ครับ
ส่งแน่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 เอาเว้ยตัวแบกตัวแบกตัวแบกครับผม
กันเซโล
ฟึบ
เดี๋ยวบรอยครับ
ไป
โอเคจิ้มไว้ได้ครับโจนาธานคลาส
โอ้โห
กาลินชาครับ กาลินชา เกนดูซี่ครับเกนดูซี่
ปึ๊บปึ๊บ ไอ้ชา
เจเอ็มบัปเป้
อย่าพูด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 กลับไปเซนเตอร์กลับไปเซนเตอร์กลับไปส่งคืนแน่นั่นไงเห็นไหมอย่ามั่วอย่ามั่วเขาพลิกมาแน่เนมา
เอ็มบัปเป้ไม่มีทางไปครับ คืนหลังก่อน
โอ้โหไม่รอดครับผม
เนมา โอ้ย
เอาจริงๆอ่ะรู้นะว่าจะไปยังไงแต่ไปไม่ทัน
ครับ <laughs>
เร็วมากเนมาเร็วมาก
จังหวะแบบเวลาออก skill move อะไรอย่างเงี้ยเนมาออกเร็วมากครับจริงๆ
เร็วมากโหดูจังหวะโห โหแล้วโคตรคม คมกริบ
โชต้าน่ากลัวมากครับจริงๆโอ้ยเขา
โอ้โหโดนกระแทก
เคนดูซี่ครับ อารินชา
กลางโล่งโอเคไม่เป็นไรอย่างนี้ตามทันอยู่
เอ็มบัปเป้ครับ
ตามทันอยู่ ตามทันอยู่ คืนนะล็อกคืนไหมล็อกคืนไอ้ยากลางเหมือนเดิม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 เนมาอีกแล้ว
ออก skill ผิดครับ
ไม่อยู่อ่ะเฮ้ย ไอตัวนี้เอาไม่อยู่จริงๆเฮ้ยยังไงเนี่ย เอา
เดอะบอยครับ
เอาเอา
โอ้โหติดแดง
เฮ้ย เฮ้ยนั่นคือเขายิงใช่ไหม
<laughs>
ไอ
เดี๋ยวครับเคนดูซี่
โอ้โหดักได้หมดเลยตายแล้วโอ้เจ็บปิโล
เห็นช่องนี้ครับ
คืนดึงคืนกลางเขาคืนกลางเขาคืนกลางแน่ โอ้โหจะสวนได้บ้างไหมเนี่ย ไป
โฟเดนครับน่ากลัวโฟเดนลูเบเกอร์นะฮะ
สุดเส้นเลยนะผมไปสุดเส้นเลยนะผมไปสุดเส้นเลยนะ หลอกหลอก หลอกไม่ได้หรอ
เขาแย่ไว้ได้ครับ
ปั๊บ
อุ้ยโดน
เอาดิ ผมได้ประตูแล้วครับผ
บูโน่
ม เออบูโน่นะ
โหยืนตำแหน่งอยู่ตรงนี้อย่างดีเลยพี่
เอาแล้วเอาแล้ว บอกแล้วว่าในเมื่อยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดกรรมการนะครับผม เรามีโอกาส
อะไรนะฮะ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
อ้โหครึ่งแรก 2-1ครึ่งแรก2-1นะเนมา นะครับผมบอกเลยว่าเนมานี่น่ากลัวสุดๆนะ เอาครับผมนั่นไงเห็นไหมเนมา
โอเคครับ โอ้แต่ประมาทไม่ได้ครับพี่ก๊อฟเล่นดีมากจริงๆเกมนี้นะฮะ
โอ้โห เอามาเราต้องใช้โอกาสที่เราจะมีน้อยนิดเนี่ยเราต้องใช้ห้ามเปลืองเด็ดขาด ไปครับผม
โอเคครับ
มาฝากเชียร์ผมด้วยครับผมแฟนๆฟึบ
นะครับ โอเคครับโชต้า
โอ้โหเบาเบา โดนบี้มาเร็วอ่ะคือทำเร็วไม่ได้เลย
ผมนึกว่าโดนแล้วเอาแล้ว
เอาดิโอ้โห
โอเคคิมเพมเบ้ครับ อารินชา
คือเขาพอเขายืนแน่นอ่ะพอผมได้บอลผมก็ทำตัวไม่ถูกอ่ะพุ่งตรงเลยอ้าวลั่นแล้วครับเดลเปโรแก่แล้วแก่แล้ว
เอเนมา เอ้า
เดลเปโรแก่แล้วไปโดวิ่งดิ
ครับเรียบร้อย
โดวิ่งดิ
บรูโน่ครับ ผมเห็นช่องนี้ครับ ไม่จ่ายฮะผมนึกว่าพี่ก๊อฟจะจ่ายแล้ว อุ้ย อุ้ย โอเค
โอ้โห มันโดนเตะ
สวนแล้วครับ เนม่าครับคารินชา
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นกลับมาก่อนกลับมาตำแหน่งตัวเองก่อนเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เนย์มาบังครับผม
ยิง กว่าจะยิงครับเนม่า
ไป ไป
อุ้ย
เอาละเอาละเอาละหุย
กานเซโลโอ้โห คุ้มครับตัวนี้กานเซโล headliner นะฮะ
โหคันเซโลคุณ โอ้โหเกินเกินเกิน
เดี๋ยวครับไหลมาเควินเดอบรอย มาเดอบรอยอีกทีนึงครับ
ไปไม่เป็นไรเราใส่แน่นไอ้ชาไอ้นี่อันตรายอันตราย ส่งแน่ส่งแน่ส่งแน่ส่งไหมไม่ส่งไม่ส่งไม่ส่งผมไม่เข้านะไม่ส่งผมไม่เข้านะเฮ้ยเข้าบอลโออีเนี่ย
เนม่า โอ้
โอ้โหไม่ได้
โห
สองฮองมินต้องมาช่วยแล้วสองฮองมิน โอ้โหเนมาอีกแล้วครับผมตัวนี้นี่อันตรายที่สุดดู เอาไม่อยู
ผมยังคิดไม่ถึงเล่ย จังหวะนี้ผมยังคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห โฟเดน โอเคครับเฮาส์
เอ้ยยา
เอนดูซี่
โอ้โหไม่ได้เว้ย
มาครับ มาที่เดอะบรอยอีกทีหนึ่งครับ
โอเค
ผมนึกว่าจะไปอีกช่องหนึ่งนะฮะ
ไปโตได้ไหม โดคุณไม่วิ่งเลยวะโด
อุ้ยอุ้ย เอ สอน
ไปตี ตีตี ตี
เราพยายาม cover ไว้นะฮะ cover พื้นที่ไว้
ผมยิงนะ
อุ้ย
ฟึบโอ้โหโคตรเหนียว
DKR เดี๋ยวครับสวนกลับแล้วครับพวกเรา
ไปจังหวะ
อุ้ย
ไว้แล้วเดี๋ยวเพิ่งให้เขาโต้เราบี้เขาไว้ก่อนบี้เขาไว้ก่อนบี้เขาไว้ก่อน
เอ็นดูซี่
บี้ไว้ก่อนโอเคเข้าโซนก่อนเล่นเหมือนบอลนำเลยกู
<laughs>
ไอ้นี่เราโดนนำอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวบอกอุ้ย
ฟึบซาร่าวิ่งดิซาร่า
เห็นครับเห็น
โอ้ลำหน้าไหมเนี่ย
ล้ำหน้าไปแล้วฮะ
ไอ้ยา
โรนัลโดเวลาวิ่งหาพื้นที่วิ่งดีมากเลยนะครับเอาจริงๆ
โอ้
ปวดหัวเลย <laughs> เวลาแบบเจอกับโรนัลโดแต่ละที อุ้ย
ไอ้
นึกว่าโดนตัด โอเคครับเอ็มบัปเป้ เดี๋ยวเบียโลครับ
เดี๋ยวพี่โล เดอะบอยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็น
โอ้โหติดไลท์
ผมเสียบนะอ๋อเอ้ยสูตรไหนอีกแล้วเนี่ย
สูตรเดิมครับ
เฮ้ย
<laughs> สูตรมั่ว
ไปบูโน่ ฟึบโอ้โห
โอ้โห
ตัดหน้าไอ้ยาเอ้า
โอเคครับ ได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่ได้แบบงงๆนะฮะ
โอเคไม่เป็นไร
ติดคริสเซน
โอ้โห
มาครับ อุ้ย เอดูอา
ไอ้ยา
สวยครับวาลานของจริงฮะ
ตีตี
ตอน
ตีโอ้โหตี
โอเคครับเทคาเล่นเกมเร็ว มาที่การเซโลอีกทีนึงครับ วินเดอร์บรอย
โอ้โห
เอ็มบัปเป้ครับ
ปึ๊บใจเย็น ใจเย็นเดเปโลส่งคืนโลส่งคืนไอ้ขึ้นไปก่อนขึ้นหลังไปก่อนขึ้นหลังไปก่อน
เดอะบรอย
<laughs> เฮ้ยเนย์มาร์อีกแล้วเอ้ย
ติด
ทีนี้บล็อกทัน โอ้โหแล้วส่วนไม่ได้คือเขายืนดีมากอ่ะ ยืนโคตรแน่น
เดี๋ยวมาครับ
เฮ้ยโคตรเร็ว มา เนย์มาร์เราปิดเนย์มาร์คนเดียวพอ เฮ้ยโอเค
ติด โอ้ย
สวนไปไอ้ดูอา ช่องแล้วโอ้โห
ดักไว้ได้ครับซิเมโน่
เอาสวยแล้วกู
เนย์ม่าอีกแล้ว
หมดคำพูดเนย์มาร์อีกแล้วครับผมโดนตัวเดียวเลย
โอ้ผมยอมเลยเกมนี้ยอมเนย์ม่าจริงๆนะ
โอ้โห เอาจริงๆเลยนะนี่คือผมขอใช้คำพูดของสไปเดอร์แมนใน Civil War เลยนะทีมคุณเล่นไม่ตามกฎฟิสิกส์เลยอะ
ครับ <laughs>
คือกองหลังคุณต้องขึ้นมาเล่นบ้างกองหลังคุณยืนแน่นเกิน ยืนตำแหน่งกันแบบสุดยอดครับผมยอมรับอันนี้ผมต้องยอมรับจากใจเลยว่าตำแหน่งยืนไม่มีหลุดเลยแบ็คนี่คือ เอ้ย
เราประคองไว้ครับ
ไปดิไปดิ
โอเคเดอะบอย
โอ้โห และการสวนกลับนะ จริงๆอ่ะเขาไม่ได้สวนกลับเยอะเลยนะเขาสวนกลับแค่ 3-4 ตัวเอง แต่ตัวสวนกลับของเขานี่คือแบบ ประสิทธิภาพ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
อื้อหือ ผมยอมจริง
โอ้โห
ๆโอ้โห
เนมา ยอมรับ คือพูดตรงๆว่าเล็กกว่านี้ก็ขี้แล้วครับ
โอ้โห
เนมาตัวเดียวเลย ตัวจี๊ดเลย เอาจริงๆก่อนเล่นน่ะ
อืม
ผมกลัวเอ็มบัปเป้ที่สุดนะ แต่พอเล่นมาแล้วไม่ใช่เอ็มบัปเป้แต่เป็นเนมานี่เอง ฟึบไอ
อืมเรียบร้อยครับ โอเคเอมาเป้อีกทีหนึ่งครับ
คือตำแหน่งเขายืนดีจนแบบผมทำตัวไม่ผมพูดตรงๆเลยว่าผมทำไม่ถูกเลยว่าผมจะเล่น แบบไหนเนี่ย มันกลับกลายเป็นรถไปแล้ว
อื้อหือ
ไปไง เละเลย เละเลยคือ แต่จริงๆเกมผมว่ามันสมจริงอยู่อย่างหนึ่งนะโมเมนตัมคือทีมโดนนำอ่ะมันจะพยายามบุกเอาประตูคืน แล้วพอมันจะบุกเอาประตูคืนปุ๊บก็เป็น
ครับ
<laughs> หลุดง่ายมาก หลุดง่ายมาก
ฮะ
อือหือ
แคนไรส์ครับ เอดูอาร์
โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้เลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย ผมขอลูกได้ไหม ผมยิงเลยนะปุ๊บ
อุ้ย ยอมเวลาโรนัลโดหาตำแหน่งจริงฮะ
สุด
หาตำแหน่งน่ากลัวมาก
ไอ้หยาโอ้โห
คันเซโลครับ
แล้วคอนเนอร์ เก็บได้แล้ว
อือหือ
ไม่เป็นไร เดเบโลแก่แล้วครับ โอ้
อ๋อ
โห
เอาจริงๆนะครับพี่ก๊อฟแมตช์เนี้ยผมอ่ะไม่คิดว่าเนย์มาร์มันจะออกมาขนาดนี้ด้วยนะเอาจริงๆเพราะปกติผมว่ามันไม่ขนาดเนี้ยเนย์มาร์
สุดยอด
โอ้แต่เกมนี้ต้องยอมเขาจริง
สุดยอด ครับผม โอ้ โอ้ยเละกว่านี้ก็ขี้แล้วครับ
ๆโอ้
เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังเกมครับ
โอเคครับก็ จบไปแล้วนะฮะเกมเมื่อกี้
เฮ้ย เอาจริงๆแล้วอ่ะ เกมเมื่อกี้ที่ผมโดนเละขนาดนั้นอ่ะ
ครับผม
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ผมเพิ่งมารู้เหตุผลเมื่อสักครู่นี้เองครับ
ครับ
เพราะผมใส่เสื้อแมนยู <laughs> ช่วงนี้แมนยูนี่แย่เลยแย่เลยโอ้โห
จริงครับช่วงนี้
ป่านะครับผม
แมนยูของเรา
ล้อเล่นล้อเล่นครับผม ชื่นชมคุณตุลเลย
ครับ
สุดยอดมาก
โอ้
เดี๋ยวผมต้องไปหาแผนดีๆมาเพื่อที่จะมาขอแก้มือครับ
ขอบคุณ ได้เลยครับยินดีเสมอครับพี่ก๊อฟ
ครับผม ครับ
โอ้แล้วก็ยังไงวันนี้ผมขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆเลยนะครับอุตส่าห์ให้เกียรติมาเล่นกับผมนะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่ยังไม่ได้ดูเรื่องราวก่อนหน้านี้นะครับว่าเราไปฟาดฟันอะไรกันมาเนี่ยก็ลองไปดูได้เลยนะครับที่ช่องพี่ก๊อฟนะ
ครับผม
GG enjoy นะครับ
ก่อนจากนะครับคุณตูน ผมถามนิดนึงครับ
ครับผม
I'm Hollow ฉันกลวงนี่คืออะไรครับ
โอ้ จะอยากรู้กันจริงๆใช่ไหมฮะ
อ่า
เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าสมมติว่าทุกคนอยากรู้รวมถึงถ้าพี่ก๊อฟอยากรู้ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะอัดคลิปแยกอีกคลิปนึงให้เลยนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงประวัติความเป็นมาของชื่อนี้นะฮะ
เออ
ว่าทำไมเนี่ยผมถึงตั้งชื่อช่องว่าชื่อนี้นะครับ
โอเคเอาโอเคแล้วอย่างนี้นะใครดูมาถึงตรงนี้นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะได้รู้เหตุผลด้วยนะครับผม เออขอบคุณคุณตุลมากครับผม
ขอบคุณมากๆเลยครับ ได้ครับผมขอบคุณพี่ก๊อฟอีกทีนึงนะฮะแล้วก็ผมฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด
ครับ
Subscribe เนี่ยยังไงผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆนะครับขอบคุณพี่ก๊อฟอีกทีนึงด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ได้ครับ โอเคแล้วก็
ฝากช่อง GG enjoy เอาไว้ด้วยนะครับทุกคน
รอติดตามนะครับผมเดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยจะมีอะไรดีๆเด็ดๆมาให้ได้รับชมกันอีกแน่นอนนะครับผมยังไงผมฝากช่องของผมด้วยนะครับ
ได้ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ก๊อฟด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ